ล้างหอยแล้วนะแม่
ล้างมาแล้วนี่ไง นี่ไงสวยพิมพ์เก็บเอง
แล้วก็ดูหน่อยพิมพ์ได้หอยอะไรบ้าง
ดูหน่อยให้แม่ดูหน่อยเร็วให้แม่ดูหน่อยเอ้า
ว้าวพิมพ์เก
เริ่มหน้าเขียวแล้ว
่ง
เล่นน้ำนานแล้ว ปากเขียวหมดแล้ว
อุ้ยสนุกสนุก
ดีเลย เอ้า
อันนี้ป้าแปงตื่นแต่เช้านะคะมาเล่นน้ำตอนเช้ากันสนุกมากเลย
เอ้าเอ้าเอ้าอะไรนะอะไรนะ กระโดด
อ่า
กระโดด
เอาเต้นดองๆให้เพื่อนดูสิ
เต้นดองดองให้เพื่อน
ดอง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  ดอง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  อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณค่ะเหมือนใหม่ขอบคุณค่ะเหมือนใหม่พัชรีให้ดูหน่อย หนึ่งสองสามมาทางนี้ อ่ะดองดองให้เพื่อนดูใหม่แบง แบงดองดองสิ น้ำใสมากเลยค่ะ
เอ้าหายหมดแล้วเอ้าปล่อยหอย แต่ว่า
ปิมกลับหรือยังคะ ปิม
สองนาท
ปิ
ี
ม <laughs> ปิมสนุกไหมคะปิมขอบคุณค่ะหน่อย
คุณค่าหน่อยอ่ะดองดองเต้นดองดองให้ดูก่อนเต้นดองดอง
ดองดองให้เพื่อนดูก่อน
อ่ะดองดองให้เพื่อนดูหน่อย
ปิมมาดอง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  ดอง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  ปิมดองดอง
เอ้าล้ม
นั่งบอย นั่งบอย เอาไปแปงจะวิ่งมา
เร็ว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  เอาวิ่งวิ่งสิเอาวิ่งสิ เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า ล้ม อ่า
วันนี้ป้าปิมป้าแปงมาเที่ยวที่หาดเตยงามนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี น้ำใสมาก เด็กๆตื่นแต่เช้าเลย ตอนเช้าๆคนจะยังไม่เยอะนะคะอากาศดีมาก น้ำใส เหมาะกับ
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
เหมาะกับ เด็กมากเลยน้ำใส หาดทราย สวย
เราไปที่ลึกๆเลยป่ะ
อ๋อมันเป็นเนินทรายเหรอ มันเป็นเนินทรายขึ้นมา
น้ำเข้าตาแฉบ
อุ้ยสวยทางนี้ก็สวย
โทรศัพท์พ่อวาง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้หนูก่อน วิ่งเล่นอีกรอบ
สวย เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปดูได้ที่ช่อง PapangPaprim YouTube นะคะ
เอาคลื่นแรงจัง
ปิม ปิม จับ จับหน่อย ตรงนี้สวย อ่ะฟิล์มค่ะฟิล์ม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  ตรงนี้สวย อ่ะฟิล์มอ่ะฟิล์มสนุกไหมฟิล์มสนุกไหม ฟิล์มดองดองสิ ดอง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  ดอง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 
ปอมแปมเต้นดองๆให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
ดอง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  หนูไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ กลับห้องไหมคะ กลับที่พักหรือยังคะ ไม่ <laughs> พี่ โบกมือให้พี่เฉย นู่นอ๋อมีสาย สวยมากเลยตรงนี้
เอาแขนเท้า แปลงมือมาเร็วมือมาติดแล้ว แปลงมือมาตรงนี้เร็ว
อ๋อ มือติดมือติดเอาพิมเอาพิมจ๋า ที่ตักอยู่นู่น เขาจะมาวิ่งไปหาที่ตักไง
ถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยครับ
ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายเรื่อยๆอยู่ สวย
แปลงมองกล้องหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องแม่มองกล้องแม่ เอาแม่ทำอะไรหน่อยดูแม่ที่แม่ทำอะไร
วิดีโอด้วยกล้องด้วย มือใครติดคะ
เท้าตี เท้าตี